สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะมาพาชมสวนหลังบ้านนะคะ โอ้โห ที่บ้านจะบอกว่ามีเห็ดหูหนูด้วยจ้า เนี่ยมันขึ้นตามเขาเรียกว่ากลาง <laughs> ถั่วพูกลางถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันฝนตกเนาะที่ผ่านมามันฝนตกตลอดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตกก็ไม่เยอะเนาะอากาศมันครึ้มมันก็ขึ้นนะ เนี่ย แต่วันถัดมาเขาบอกว่ามันเหี่ยวนะ ได้ทันเก็บไปใส่แกงหน่อไม้ได้นิดนึงนะคะ แต่หลังจากนั้นมันก็ตาย แล้วก็มีถั่วด้วย คุณแม่เขาก็ปลูกถั่วไว้นะคะ นี่ถั่วของเรางามไหมคะ เสร็จแล้วก็มีแตงจ้า นี่ปลูกเป็นแถวเป็นเทือกพยายามให้คุณแม่เขาจัดระเบียบนิดนึงนะคะ เวลาปลูกไม่สเปะสปะ อันนี้ก็เขาบอกก้างมะถั่วพู ถั่วพู น่าจะใช่เนาะ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบจ้า กระเจี๊ยบมันเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะ ที่คุยกันไว้ว่าอาจจะปลูกทดแทนข้าวได้ เพราะมันปลูกทิ้งแทบไม่ค่อยดูแลอะไรเนาะ นี่ค่ะกำลังมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีออกผลมาแล้วเนาะ เริ่มออกผลแล้ว เพราะที่บ้านเด็กๆชอบทานกระเจี๊ยบมากๆเลย เวลาทำทีไรนะหมดตลอดอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะใส่แกงหน่อไม้ ไม่ว่าจะผัดน้ำมันหอย หรือว่าจะทำไปแนวสไตล์เกาหลีอะไรที่เขาฮิตๆกันอะไรเงี้ย เด็กๆชอบชอบกระเจี๊ยบก็เลยปลูกไว้เยอะหน่อยนะคะ ที่บ้านก็จะมีผักหลายชนิดแม้แต่แอดบางครั้งยังไม่รู้จักเลยเนาะว่าอันนั้นต้นอะไร แต่นี่กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบก็ยังไม่จบนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ถัดไปเอาแตงกลับมาที่แตงนะจ๊ะ ให้ดูว่ามันเป็นดอกๆนะคะ มันพร้อมมันจะมีผลและมันออกดอกแล้ว เดี๋ยวมันผลมันก็จะเริ่มมีก็กลับมาตรงนี้ก็น่าจะเป็นถั่วพูเขาอีกแหละเนาะเขาปลูกถั่วพูไว้ แล้วก็มีดอกมาคาแลนอันนี้ไม่ปลูกเนาะ มันขึ้นเองนะคะ มันขึ้นเองถ้ามันอากาศชื้นๆ หรือว่าแฉะๆอะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นเอง อันนี้ก็กินได้นะ กินกับแกงหน่อไม้ หรือว่าเผากินกับแกงหน่อไม้เหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> เสร็จแล้วก็จะมีต้นใบโหระพาอะไรเงี้ยค่ะเนาะ แล้วก็มะละกอเขาก็ปลูกไว้นะคะ แล้วก็มีตะไคร้นะคะ ตะไคร้ก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวเลย เพราะว่าเป็นพืชที่ต้องใช้ตลอดเนาะ ต้มยำเอย น้ำพงน้ำพริกอะไรเงี้ย ต้องใช้ตะไคร้ตลอดตามด้วยกระตูนเนี่ย พืชแบบนี้หายากนะเนี่ย กระตูนอะไรเงี้ยค่ะ เจ็ดที่บ้านมีว่าชอบแกงกระตูนใส่ปลาใส่กบอะไรเงี้ย โอ้ยฟินแท้
น้ำอหย่างเนี่ย
แล้วก็จะมีต้นอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าต้นหน่อคุกนะคะ ภาษาบ้านเนาะมันเป็นพืชตระกูลเดียวกับข่าค่ะไม่รู้ภาษาไทยเขาว่าไง
อันนี้ดูบอลเหรอ
แล้วก็ตามมาด้วยเผือกนะคะ
เผือก
เผือก บอนตอนแรกคิดว่าบอนมันน่าจะมีบอนบอนปนปนเผือกมั่งเนาะเสร็จแล้วก็จะมีพวกใบเตยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ชื้นแฉะหน่อยเนาะก็จะปลูกพวกใบเตยใบ ค่ะก็จะมีพวกใบเตยด้วยเนาะเพราะว่าไว้ทำขนมถัดมาก็จะเป็น
อันนี้ก็นอโคกเหรอ
ไพรนะจ๊ะไพรหรือภาษาบ้านเขาเรียกผะเลยผะเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ใคร
ก็มีพืชนานาชนิดนะคะ
ใครพะเลย
ล้วนแล้วแต่ว่ากินได้แล้วก็เป็นสมุนไพรเนาะแล้วก็มีต้น
เออ ต้นผักกูด
แล้วก็จะมีผักกรูดด้วยเนาะผักกรูดเนี่ยเวลาเราไปน้ำตกหรือว่าป่าเขาอะไรเงี้ยมันจะมีแต่ที่บ้านเดียนมีนะคะมีต้น กรูด ต้น ห้วยต้นผักกรูดนั่นนะคะตามมาด้วยหอมแย้นะคะภาษากลางเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าที่บ้านเรียกหอมแย้จ้าก็เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้หอมดีค่ะอร่อยด้วยแล้วก็มีผักไผ่อะไรเงี้ยค่ะอันนี้
ไม่ยังอ่ะ
อะไรอะฟักทองนะคะทำกางมันไว้นะจ๊ะภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ภาษาบ้านเรียกว่ากาง <laughs> ก็คือทำที่ให้มันเลื้อยๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะได้เป็นระเบียบระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตามมาด้วยถั่วจ้าถั่วก็กำลังงามเลยนะคะ น่าจะซื้อพันธุ์เขียวๆอะค่ะมาปลูกของทุกสิ่งอย่างในบ้านปลอดสารเนาะเพราะว่าเพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเรานี่เห็นไหมคะถั่วงามไหมคะเก็บกินได้แต่มันก็ยังเก็บขายไม่ได้เนาะเพราะว่าเราปลูกเพียงแค่ว่าแค่พอกินในบ้านเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ นี่มีดอกด้วยนะคะถั่วโอ้โหงดงามไม่เคยเห็นดอกถั่วมาก่อนเลยมันสีเนี่ยออกชมพูม่วงๆอ่ะสวยดี ถัดมาก็จะเป็นเชียงดานะคะหรือผักม้วนหมูเอาไว้แกงแค่ต้มกินกับน้ำพริกผักเนี้ยค่ะลดความดันเบาหวานอะไรเงี้ยค่ะนี้ดีมากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะสวนผักขนาดเล็กของเราตอนนี้แม่ยังปลูกไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่แต่ก็พยายามให้แกเป็นระเบียบแล้วนะนี้ต่อไปเราจะจัดเป็นสวนผักซึ่งอาจจะขายได้อะไรเงี้ยค่ะและนี่ก็จะเป็นสวนผักที่ลงไว้คือหญ้ามันขึ้นแทนผักแล้วตอนนี้